안녕하세요 วันนี้เราก็จะมาเรียนไวยากรณ์เกาหลีพื้นฐานอีกตัวหนึ่งกันค่ะ ไวยากรณ์ในวันนี้ก็คือ กีแตมูเน เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้กันดีกว่าค่ะ ไวยากรณ์กีแตมูเน เราจะใช้เชื่อมประโยคเพื่อบอกเหตุและผล ประโยคหน้าเป็นเหตุ ประโยคหลังเป็นผล เราจะนำกีแตมูเนไว้ข้างหลังคำกริยา สามารถใช้ได้ทั้งคำกริยาที่เป็นการกระทำ การเคลื่อนที่ การแสดงสภาพ หรือแม้แต่คำนามก็สามารถใช้ได้ค่ะ เราจะแปลไวยากรณ์นี้ว่า เพราะว่าจุดจุดจุดจึงจุดจุดจุด หรือแค่เพราะว่าอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ที่สำคัญประโยคข้างหลัง เราจะไม่ใช้คำสั่งหรือชักชวนค่ะ เรามาดูวิธีการใช้กันดีกว่าค่ะ เราให้คำกริยามาคือคำว่า 먹다 แปลว่ากิน คาดา แปลว่าไป เมื่อเราได้รากศัพท์แบบนี้มา เราจะต้องทำการตัดดาออกทุกครั้ง แต่ไวยากรณ์กีแต่มูเน่ไม่ต้องสนใจตัวที่อยู่ข้างหน้าดาเลยว่ามีตัวสะกดหรือไม่มี สามารถใส่เป็นกีแต่มูเน่ลงไปได้เลยค่ะ ดังนั้นคำว่า먹다เมื่อเราตัดดาออก เราสามารถใส่กีแตมูเนลงไป ก็จะกลายเป็น 먹기 때문에 ส่วนต่อมาคำว่าคาดา เมื่อเราตัดดาออก เราสามารถใส่กีแตมูเนลงไปได้เลย ก็จะกลายเป็นคากีแตมูเน มาดูวิธีการใช้กับคำกริยาบอกสภาพกันบ้างค่ะ คำว่า 덥다 แปลว่าร้อน เยปืดา แปลว่าสวย เมื่อเราได้รากศัพท์แบบนี้มา ให้เราตัดดาออกค่ะ แล้วก็ไม่ต้องสนใจเลยว่ามีตัวสะกดหรือไม่มี สามารถใส่กีแต่มูเนลงไปได้เลยค่ะ ดังนั้น 덥다 ตัดดาออกก็จะกลายเป็น 덥기 때문에 ส่วนคำว่าเยปืดา เมื่อตัดดาออกก็จะใส่กีแตมูเนลงไปเลย จะกลายเป็นเยปืกีแตมูเน เรามาดูวิธีการใช้กับคำนามกันบ้างดีกว่าค่ะ เรายกตัวอย่างมาให้คือคำว่า 휴일 แปลว่าวันหยุด ซึ่งคำนาม เราก็ไม่ต้องสนใจว่ามีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกด เราสามารถเอาคำว่า อีกีแตมูเน ไปใส่ไว้ข้างหลังคำนามได้เลยค่ะ ก็จะกลายเป็น 휴일이기 때문에 หรือบางครั้งนักเรียนจะเห็นคำนามกับคำว่าแตมูเนเท่านั้นค่ะ ก็จะกลายเป็น 휴일 때문에 ดังนั้นคำนามจะมีด้วยกันสองรูป นักเรียนก็จำไปทั้งสองรูปได้เลยนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำนามอีกตัวหนึ่งกันค่ะ ก็คือคำว่า อากี ที่แปลว่าเด็กทารก ซึ่งคำนามอย่างที่เราได้บอกไปก่อนหน้านี้ว่าจะมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดก็สามารถใช้กับไวยากรณ์นี้ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นคำนามจะใส่เป็นคำว่า อีกีแต่มูเน หรือแค่แต่มูเนอย่างเดียวก็ได้ค่ะ ดังนั้นอากิก็จะกลายเป็นอากีอีกีแต่มูเนหรืออากีแต่มูเนอย่างเดียวก็ได้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่าค่ะ ประโยคที่หนึ่งบอกว่า 음식이 맛있기 때문에 손님이 많아요 ตรงนี้ถ้านักเรียนจะแปลนะคะ นักเรียนก็จะต้องรู้คำศัพท์แต่ละตัวก่อน ซึ่งในที่นี้นะคะ เวลาเราแปลสามารถแปลได้ทั้งสองแบบเลย ก็คือแบ่งครึ่งตรงไวยากรณ์กีแต่โมเน หรือนักเรียนจะแปลจากข้างหลังขึ้นมาข้างหน้าก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์แต่ละตัวก่อนนะคะ อึมชิก แปลว่าอาหาร มาชิด ข้างหน้ากีมาจากคำว่ามาชิตะ ซึ่งแปลว่าอร่อย โซนิม แปลว่าลูกค้า มานาโย มาจากคำว่ามานทะ ที่แปลว่ามาก ดังนั้นเราจะลองแปลแบบแบ่งครึ่งก่อนนะคะ ก็ตัดแบ่งตรงกีเตมูเน ก็จะแปลว่า เพราะว่า และย้อนขึ้นไปข้างหน้าค่ะ อาหารอร่อย จึง ลูกค้าเยอะ ลูกค้ามาก แบบนี้เลยค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคที่สองกันค่ะ 날씨가 좋기 때문에 산책을 갑니다. ประโยคนี้นะคะ เราจะมาลองแปลจากข้างหลังขึ้นมาข้างหน้าค่ะ แต่เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์แต่ละตัวก่อนนะคะ 날씨 แปลว่าสภาพอากาศ ชดกี ในที่นี้นักเรียนต้องมองให้ออกว่ามันเป็นรากศัพท์คำว่าอะไร ซึ่งชดมาจากคำว่าโชทะที่แปลว่าดี ต่อนะคะ ซานแชก แปลว่าเดินเล่น คัมนิดา แปลว่าไป ซึ่งรากศัพท์มาจากคำว่าคาดา ดังนั้นทั้งหมดจะแปลว่าไปเดินเล่น เพราะว่าอากาศดี สามารถแปลแบบนี้ได้เลยค่ะ ประโยคที่สามค่ะ 비가 오기 때문에 우산은 가져가야 해요.
สังเกตที่ประโยคนี้นะคะ มีการใช้ไวยากรณ์อื่นเข้ามาด้วย ดังนั้นนะคะ เราจะมาค่อยๆแปลกันค่ะ เราจะไล่จากข้างหน้ามาเลยนะคะ ซึ่งคำที่อยู่ข้างหน้ากีแต่มูเนก็คือ พีกาโอ ซึ่งมาจากคำว่า พีกาโอดา ที่แปลว่าฝนตก มาดูข้างหลังกันค่ะ อูซาน แปลว่าร่ม และนักเรียนสังเกตข้างหลังสุดค่ะ มันคือ ยาแฮโย ซึ่งมาจากไวยากรณ์ อา อ ยาแฮโย นักเรียนต้องมองให้ออกว่าคำกริยาที่อยู่ข้างหน้ายา เป็นรากศัพท์คำว่าอะไร ซึ่งคำว่าคาจอกามาจากคำว่าคาจอกาดา ที่แปลว่าเอาไป ถือไป ดังนั้น ประโยคนี้เราจะแบ่งครึ่ง แปลว่า เพราะว่าฝนตก จึงต้องเอาร่มไปด้วย แบบนี้ได้เลยค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคที่ใช้กับคำนามบ้างดีกว่าค่ะ 학생이기 때문에 무료예요 สังเกตนะคะ ข้างหน้ากีแต่มูเนมีอี ดังนั้นเราคิดไว้ก่อนเลยว่าข้างหน้าของมันน่าจะเป็นคำนาม ซึ่งคำที่อยู่ข้างหน้าคือคำว่า ฮักแซง แปลว่า นักเรียน เรามาดูข้างหลังสุดค่ะ มูเรโอเยโย มูเรโอ แปลว่า ฟรี เป็นคำที่เจอในข้อสอบบ่อยมากๆนะคะ คำนี้จำไว้ดีๆ ส่วนคำว่า เยโย เป็นการลงท้ายกึ่งทางการของคำนาม ดังนั้นก็แปลว่าเป็นคือ เราเรียนไปแล้วเนาะ อันนี้น่าจะจำได้นะคะ ดังนั้นประโยคนี้ก็จะแปลว่า เพราะว่าเป็นนักเรียน จึงฟรี แบบนี้ค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคอีกประโยคนึงค่ะ 휴일이기 때문에 놀이공원에 사람이 많은 겁니다. ถ้านักเรียนสังเกตตรงไวยากรณ์กีแต่มูเนนะคะ ข้างหน้ากีมีคำว่าอี ดังนั้นเราคาดเดาได้เลยว่าข้างหน้ามันน่าจะต้องเป็นคำนามค่ะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันดีกว่าค่ะ 휴일 วันหยุด ประโยคข้างหลังนะคะ 놀이공원 สวนสนุก 사람 คน ผู้คน 많은 มาจากคำว่า 많다 ที่แปลว่ามาก ส่วน 을 겁니다 อันนี้เป็นไวยากรณ์อนาคตค่ะ ดังนั้นเราอาจจะใส่เป็นคำว่าจะก็ได้เหมือนกัน ดังนั้นประโยคนี้ก็จะแปลว่า เพราะว่าเป็นวันหยุด จึงจะมีผู้คนที่สวนสนุกเยอะ แบบนี้ได้เลยค่ะ มาดูตัวอย่างประโยคสุดท้ายกันค่ะ 감기 때문에 병원에 갔어요 ประโยคนี้ก็ใช้กับคำนามเหมือนกันค่ะ แต่เป็นในรูปแบบคำนามบวก 때문에ค่ะ แต่ว่าเวลาแปลยังเหมือนเดิมนะคะ เรามาดูคำศัพท์กันก่อนดีกว่า 감기 แปลว่า เป็นหวัด ไข้หวัด ดูประโยคข้างหลังนะคะ 병원 โรงพยาบาล ส่วนการลงท้ายประโยคเนี่ย 갔어요 เป็นรูปอดีตค่ะ ซึ่งมาจากคำว่า 가다 ที่แปลว่าไป ดังนั้นประโยคนี้สามารถแปลว่า เพราะว่าเป็นหวัด จึงไปโรงพยาบาลค่ะ ถ้านักเรียนสังเกตตัวอย่างที่เรายกมานะคะ การลงท้ายประโยคเนี่ย มีการลงท้ายได้หลากหลายแบบ แต่ว่าคำสั่งกับชักชวนไม่สามารถใช้ได้นะคะ นอกนั้นก็สามารถนำมาใช้ได้เลย อดีต ปัจจุบัน อนาคต ไวยากรณ์ต้องอะไรแบบนี้ใช้ได้ค่ะ ไวยากรณ์ของวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจ แต่ว่าถ้านักเรียนมีคำถามก็สามารถคอมเมนต์ถามไว้ได้เลย หรือว่าจะมาทักบอกกันในเพจหรือว่าใน ไลน์ หรือถ้าแบบว่าสนใจเรียนก็สามารถมาที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี โรงเรียนโกโกโคเรียชลบุรีได้เลยค่ะ